ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็ขึ้นมาที่อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหน อ่างเก็บน้ำแม่ผาแหนจะเปิดให้ตกปลาในวันเสาร์ที่ 17 นี้นะครับผมหลังจากปิดฤดูกาลปลาวางไข่มาแล้วนะครับ ประมาณ 3 เดือนนะครับผมนี่นะครับผม ป้ายปิดนะครับเนี่ย ไปดูอ่างกันครับ โอ้โห ระดับน้ำโคตรสวย สวยมากตอนปิดนะครับผม น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะตอนก่อนปิดนะครับที่ปิดอ่าง น้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้เลยแล้วปลาก็กินดีมาก ตอนนี้ น่าสนใจมากๆเลย โอ้โห แจ๋วแบบนี้แบบว่า บันเทิงครับผม บันเทิงแน่นอนครับถ้าแบบนี้นะ สวยงาม สวยงามมาก น่าจะลงไปพ้นตอแล้วนะผมว่า สวยสวยสวยระดับน้ำสวยมากครับผม ข้างในเข้าได้เฉพาะรถเครื่องนะครับผมรถยนต์เข้าไม่ได้นะ โน่นนะครับลัดเลาะเข้าไปด้านใน ได้หมดแล้วนะครับผมนี่ แถบนี้ ก็เข้าได้นะครับ เข้าได้หมดเลยแล้วก็หน้าอ่างนั่งได้ถึงตรงโน้นเลย โอ้โหสวย ระดับน้ำค่อนข้างสวยสวยมาก แม่ผาแหน สวยงาม ครับสำหรับปลารับแขกที่นี่นะครับ ส่วนมากเลยก็ จะเป็นปลานิลนะครับปลานิลที่นี่จะสวยมาก ปลานิลที่นี่แบบ จะตัวอ้วนมากนะครับอ้วนแล้วก็ แบบหนาอย่างนี้เลย สุดยอดแรงดีมาก ถือเป็นปลาโทฟี่ของที่นี่เลยนะครับผมปลานิลนะครับปลานิลสวยครับที่นี่ แล้วก็จะมีปลา ตะเพียนแก้มช้ำยี่สกนะครับ โทฟี่เลยก็คือปลานิลนะครับที่นี่ปลานิลสวยมากนะครับผม หลักวัดน้ำเห็นไหมครับ หลักวัดน้ำโผล่มา เยอะเลยนะครับ น้ำค่อนข้างแห้งเลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็แถบโน้นนะ ทุ่น ที่สีส้มๆนะครับ ก็ เป็นทุ่น แบ่งเขตเหมือนเดิมนะครับผม เขตฝั่งโน้น ก็จะเป็นการหากินของ ชาวประมงชาวบ้านนะครับผม ฝั่งด้านนี้ฝั่งหลังทุ่นด้านนี้นะครับให้เฉพาะการตกปลาเท่านั้นนะครับผมด้านฝั่งนี้ด้านฝั่งโน้นเป็นการประมงพื้นบ้านนะครับผมก็มี แหมีตะข่ายมีอะไรหลายๆอย่างนะครับผม ส่วนด้านนี้ด้านหน้าอ่างโซนนี้นะครับ ก็ เป็นตกปลานะครับตกปลาอย่างเดียวนะครับผม เปิดวันแรกเป็นวันเสาร์ที่17นะครับผมวันเสาร์ที่17สิงหาคมนะครับผมบริหารงานโดย อาจารย์บอย ระเบิด โอ้โห สวยงาม สวยงามจริงๆครับ ระดับน้ำสวยมาก โอเค แล้วพบกันนะครับผมวันเสาร์นี้เข้าได้หมด ตรงนี้ข้ามไปนี่ต้องใช้รถเครื่องนะครับผม นี่นะมันจะมีทางลงอยู่ตรงเนี้ย ลงไปแล้วก็ข้ามไปได้นะครับเลาะเลาะเลาะไปเรื่อยนะครับนะฮะทางนู้นนะ แล้วก็ทางด้านใน ก็สามารถเอารถเครื่องเลาะเข้าไปได้นะครับผมเลาะเลาะเข้าไปด้านใน โอเคนะครับ แล้วพบกันนะครับผมเสาร์นี้ แม่ผาแหน